สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย เรื่องราวที่ผม นำเสนอต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวยิ่งใหญ่ ของมวลมนุษยชาตินะครับ ที่ ประชาชน จะปกครองตนเอง เป็นเรื่องใหม่จะอุบัติขึ้น นะครับ ที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรก นะครับ การปกครองตนเองของประชาชนคนไทย เป็นเรื่อง ที่เรียกว่า เป็นอัตลักษณ์ ตัวตนประเทศไทย อย่างแท้จริง เพราะชื่อของไทยนั้น มันบังคับในตัวนะฮะว่า เป็นผู้มีอิสระ ไทยสไลด์ทหาร แปลว่าเป็นผู้มีอิสระ เมื่อเติมยอยักษ์เข้าไป เราจะให้ความหมายเป็น ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่และยิ่งยง นั่นหมายว่าอิสระอย่างยอดเยี่ยมเลย นะฮะ แล้วก็ยิ่งใหญ่ด้วย เท่านั้นไม่พอยิ่งยงคือ ยาวนานตลอดกาล ดังนั้นมันจึงเป็นความหมายที่ อลังการยิ่งใหญ่ มากๆในการมีอิสระ อิสระแบบนี้เรียกว่าอิสระที่ ใครปกครองท่านไม่ได้แล้ว ท่านต้องปกครองตนเอง เท่านั้น มันจึงเป็นเรื่องใหม่ที่จะอุบัติ การเกิดขึ้น กับโลกใบนี้ในยุค เอ ไอ เนี่ย ซึ่งขณะนี้โลกทั้งใบกำลัง disruption อยู่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในช่วง process อยู่ในช่วงกำลังก่อร่างสร้าง ยุคใหม่กันอยู่ ในช่วงจังหวะที่กำลัง ก่อร่างสร้างยุคใหม่ของโลกเนี่ย เราประเทศไทย เราต้องรีบ เหมือนน้ำขึ้นให้รีบตักนั่นหมายว่าโอกาสหรือจังหวะหรือ timing มันมาแล้ว ที่โลกกำลังเปลี่ยน เราก็จะเสนอ การเปลี่ยน อีกรูปแบบหนึ่งที่มันเป็นตัวตนของประเทศไทยอันแท้จริง แล้วถ้าเผื่อเราสั่งเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว นั่นหมายความว่าใคร ได้แพลตฟอร์ม สำเร็จรูปของตัวเองก่อนตั้งขึ้นก่อนประกาศใช้ก่อน ก็เท่ากับเป็นผู้ที่ win take all หมายว่า ได้หมดเลยได้ครบถ้วน ที่นี่ มีสี่แพลตฟอร์มที่เราจะต้องไปประกาศ win take all คือได้หมดเลยทั้งสี่อัน สี่อันนี่แหละจะเป็นเสาค้ำประเทศไทย อย่างมั่งคั่งมั่นคงแข็งแกร่งยาวนานตลอดไป จน เข้าสู่ขั้นเป็นชาติระดับมหาอำนาจนั่นเอง ดังนั้นเป้าหมายที่ประเทศไทยจะไปคือการเป็น ชาติมหาอำนาจในยุค เอ ไอ เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมันเป็น อัตลักษณ์ตัวตนประเทศไทย อย่างแท้จริง และมันเป็นตำแหน่งที่ตั้งรออยู่ไว้แล้ว เมื่อมาถึงรัชกาลที่สิบตามลิขิตของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยมีลิขิตตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา มาแล้วว่า ต่อจากนี้ไปจะไม่มีกรุงศรีอยุธยาแล้วจะมีราชธานีใหม่ มีผู้ประกอบกู้สร้างราชธานีใหม่ พระเจ้าตากหนึ่งก็ได้ทำเช่นนั้นและเกิดเป็นราชธานีใหม่ขึ้นมาของพระองค์ท่าน นะครับ แล้ว หลังจากนั้น ก็มีราชธานีใหม่เกิดขึ้นอีกต่อเนื่อง นะครับ เป็นกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีกษัตริย์ไปถึงเก้ารัชกาลที่ต้องแก้ปัญหาแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆจนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่สิบนี่แหละ จะไม่ต้องแก้ปัญหาแล้ว คราวนี้ประเทศไทยไม่มีปัญหาเลยจะกลายเป็นชาติ ที่ค้นพบตัวตนตัวเองที่แท้จริงนั่นเอง เมื่อได้พบประเทศไทยตัวจริงพบตัวตนของประเทศไทยที่แท้จริงแล้วนั่นแหละอัตลักษณ์ตัวตนของประเทศไทย จะ ก่อร่างสร้างตัวเกิดขึ้นมาเป็นชาติ ระดับมหาอำนาจนั่นเองเป็นชาติต้นแบบของโลก ดังนั้นที่นี่จึงประกาศ นะ รับสมัครชาติสมาชิก นะ ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ประกาศกลุ่มชาติใหม่เรียกว่ากลุ่มชาติกัลยาณมิตร กลุ่มชาติกัลยาณมิตรเนี่ยแหละครับ ที่ประเทศไทย จะ ขยายความเป็นไทยนะไปสู่ทั่วโลก โดยใช้ทฤษฎี Big Bang นะฮะ Big Bang Politics ไทยนะครับ ขยายการปกครองแบบไทยนะครับ ไปสู่ทั่วโลก การขยายนี้ก็ไม่ต่างกับ เกิด Big Bang นั่นเองนั่นหมายว่า ประชาชนที่ปกครองตนเองแบบไทยเนี่ยนะฮะ จะขยายตัวไปทั่วโลก คือประเทศไทยเป็นต้นแบบให้เห็น เราจะเป็นต้นแบบให้เห็นสิบปี สองสมัยสมัยละห้าปีเป็นเวลาสิบปี นะบวกกับช่วงเปลี่ยนถ่ายอีกสองปีก็เป็นสิบสองปี นะครับ ช่วงเปลี่ยนถ่ายสองปีนะฮะ ก่อนจะช่วงเปลี่ยนถ่ายก็ช่วงช่วงที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย ก็ถือว่า อีกเอ่อ สี่เดือนสี่เดือนก็จะไปถึงวันที่สองมีนาซึ่งสองมีนานั้น เป็นวันที่ประชาชน มีอำนาจอธิปไตย เนื่องจากรเจ็ดสละราชวันที่สองมีนา พระองค์ท่านได้เขียนพระราชเลขาไว้แล้ว แต่ประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยนั้นไม่เป็น ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้เป็นเวลาเก้าสิบปียังใช้กันไม่เป็นเลยครับดังนั้นผมจึงมาประกาศ เป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นะ แล้วก็ทำการกู้คนไทยเพราะว่าศาสนา สถานะคนไทย มันเป็นทาสไม่ได้เป็นคนไทยอย่างชื่อ แต่ปรากฏเป็นทาส ดิ้นไม่ออก หมดสภาพช่วยตัวเองไม่ได้ นะ โดยจำยอมโดยจำนนจำนน ยอมแพ้โดยจำนนเป็นทาสโดยจำนนหมดสภาพที่จะใช้ชื่อว่าเป็นคนไทย เรียกว่า ต้องกู้อ่ะต้องกู้คนไทยดังนั้นงานผมเป็นงานมากู้คนไทย นะ โดยใช้การตามรอยพระเจ้าตากหนึ่งซึ่งได้กู้ราชธานี ใหม่หลังจากที่กรุงศรีอยุธยามีแต่อากาศว่างเปล่า พระเจ้าตากได้กู้ขึ้นมาเป็นราชธานีได้จนได้ เพราะฉะนั้น แนวทางแบบนี้ ก็จึงถูกก๊อปปี้อีกทีหนึ่ง ผมก็จึงต้องมาสวมบทบาทเป็นพระเจ้าตากสองในยุค เอ ไอ นะฮะโดยจำเป็นโดยจำเป็นนะฮะผมเป็นคนแรงงานเนี่ยครับไม่มีฐานะเป็น เจ้ามงเจ้าเมืองอะไรนะครับอย่างพระเจ้าตากไม่ได้มีฐานะอย่างนั้นเป็นแค่คนแรงงาน ที่ ต้องการจะออกจากไอ้วงจรอุบาทที่จนซ้ำซาก นะฮะอายุหกสิบห้าแล้วไม่มีอะไรไม่ได้อะไรเลย มีความคิดสร้างสรรค์ก็ เกิดยากประเทศนี้ คนมีความคิดสร้างสรรค์ เกิดไม่ได้ประเทศนี้ก็ไม่ส่งเสริมให้ประชาชนมี สิทธิบงสิทธิบัตรอะไรไม่ส่งเสริมอะนะถ้ามีก็จะเจอกฎระเบียบยุ่มยิ้ม แทบตายอะนะ เอกชนของประเทศไทยเนี่ยโดนกันทุกคนทั่วหน้า รัฐรัฐไม่ได้มาช่วยหรอกครับมีแต่คน คอยจะ พูดง่ายมัดมือชกอ่ะมัดมือเราแล้วโยนขึ้นไปบนเวทีอ้าวไปสู้กับฝรั่งตัวใหญ่ เราอาศัยหลบหลีกเก่งหลบหลีกได้แล้วก็พุ่งชน อ่ามีเท้าก็ เอาเท้าไปสู้เตะก้านคอเขาสลบเอออย่างเงี้ย พอเราชนะแล้วก็โอ้ยเก่งใช้ได้โอ้ นะ แต่ถ้าแพ้ก็ซ้ำเติมอีก นี่คือประเทศไทย ที่มันจะต้อง หายไปไม่มีต่อไปแล้วเป็นประเทศไทยตัวปลอมที่จะไม่มีต่อไปแล้วจะไม่ดำเนินต่อไป ดังนั้นผมจึงมาประกาศ ยุบระบบระบอบของประเทศไทย เมื่อรัฐบาลตู่ไม่ยุบสภาที่นี่ประกาศยุบ ระบอบเลยยุบระบอบ นะโดย ใช้เสียงของประชาชนเนี่ย พระเจ้าตากสองมากู้ประชาชน นะกู้ฐานะประชาชนโดยรวบรวม เสียงโหวตของประชาชนในยุค เอ ไอ ต้องรวบรวมเสียงโหวตแต่ถ้าเป็นยุค พระเจ้าตากหนึ่งต้องรวบรวมไพร่พลถือมีดดาบมา เอาร่วมกันแล้วไปไล่ศัตรูที่เป็นตัวตัวคนเหมือนกัน แต่เนื่องจากในยุค เอ ไอ ศัตรูของเรามันไม่ใช่ตัวคนอ่ะ มันเป็นตัวนามธรรมเป็นนอมินีเป็นตัวระบอบการปกครองเป็นตัวระบบการค้าอย่างเงี้ยท่านจะไล่ยังไง มันไม่มีตัวตน มันเป็นนามธรรม ดังนั้น สิ่งที่จะไล่ได้ก็คือ เสียงโหวตของท่าน เท่านั้น ดังนั้นที่นี่จะรวบรวมเสียงโหวตของประชาชน โดยให้แต่ละตำบล รวบรวมเสียงโหวตของลูกบ้านอีกทีหนึ่งก็คือลูกบ้านไปส่งเสียงใบแสดงเจตจำนงตัวเองที่ที่ตำบล แล้วให้ตำบลนั้น รวมกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ ประกาศนะฮะรวมกันจัดตั้งใหม่เป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ ไม่ปกครองแค่ท้องถิ่น ไปปกครองระดับชาติแล้วก็ระดับโลกต่อไปแล้วก็ประกาศรับสมัครชาติสมาชิกที่จะมาเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตร นะชาติใดสมัครเป็นชาติกลุ่มชาติกัลยาณมิตร ก็จะได้ เม็ดเงินที่พิมพ์จากมนุษย์ทองคำวินัย นะซึ่งประชาชนทุกคนจะถูกตี มูลค่าเป็น สิบสองล้านบาท นะประชาชนสิบสองล้านบาท ก็ประเทศไทยมีห้าสิบล้านคน สิบสอง ห้า หกสิบก็เท่ากับหกร้อยล้านล้านบาท หกร้อยล้านล้านบาทสามร้อยล้านล้านบาทอยู่ในประเทศไทยอีกสามร้อยล้านบาทกระจายไปยังประเทศที่มาสมัครเป็นชาติสมาชิก สมมุติมีสามสิบประเทศ ประเทศหนึ่งก็ได้ไป อันนั้นแหละแบ่งหารกันไปก็จะได้เงินอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมเป็นคนแรงงาน คำนวณไม่เก่งอาจจะน่าจะได้สามสิบใช่ไหมครับ สามร้อยประเทศ นะครับ สามสิบ สิบ อืม ไปคำนวณเอาแล้วกันนะครับ นั่นเป็นเงินมหาศาลที่ประเทศต่างๆเมื่อได้ดูเงื่อนไขซึ่งมีหลายข้อเขาดูแล้วเนี่ยเขาจะต้อง say yes แน่นะมันมีประมาณเจ็ดข้อ ดูแล้วเขาจะต้อง say yes เมื่อ say yes แล้วก็ มันหมายว่าบรรลุข้อตกลงกันแล้ว ได้เป็นชาติสมาชิกกันแล้ว ก็จะเกิดกลุ่มชาติกัลยาณมิตรขึ้น เมื่อกลุ่มกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเกิดขึ้นมันก็เท่ากับเป็นเขตการค้า อีกกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นก็จะทำการค้ากันในกลุ่มของตัวเอง นะครับ เมื่อทำการค้ากลุ่มของตัวเอง การสร้างเมือง สี่สไตล์ก็จะเกิดขึ้นกับชาติสมาชิก ดังนั้น จะมีการจ้างงานสร้างเมืองอย่างมหาศาล ประชาชนแต่ละประเทศ ก็มีงานทันทีเลยอุตสาหกรรมทั้งหลายเกิดขึ้นทันทีเลยทุกประเทศ นะฮะ กระตุ้นเศรษฐกิจกันเงินสะพัดกันโอ้โหหลายรอบ นะครับเป็นแบบนี้ จี ดี พี สองหลักทะลุสองหลักอย่างแน่นอน ดังนั้นทุกประเทศต้องการ โปรเจกต์ งานงานเงื่อนไขอะไรก็ได้ แนวทางไหนก็ได้ที่มันทำให้เกิดการจ้างงาน แล้วก็สร้างเมืองใหม่ตั้งสี่เมืองสี่สิบเมืองสำหรับประเทศไทยสี่สิบเมือง ประเทศอื่นๆก็อาจจะลดหลั่นลงไปตามแต่แต่ว่าเมืองจะมีสี่สไตล์เหมือนกัน นะเพื่อหมุนเวียนกันเป็นกลุ่มชาติเดียวกัน แล้วก็ค้าขายกัน ในกลุ่มของตัวเอง ใช้สกุลเงิน บาทหรือจะเป็นสกุลเงินใหม่ก็ได้นะที่นี่มียังจะมี เหรียญออกมาอีกหลังจากที่ ทุกคนได้ทุนคนละสิบสองล้านบาทแล้วก็ ใช้ หมู่บ้านเป็น ตัวค้ำประกัน คือคือคือเงินคนทุกคนสิบสองล้านบาทเนี่ยมันเป็นเงินที่ซื้อทองคำนะฮะซื้อทองคำมาเติมให้ประชาชนเพราะว่าประชาชนทุกคนถูกมองเป็น มนุษย์ทองคำ นะเพราะนั้นก็จะซื้อทองคำมาเติมให้ประชาชน นะ เราจะเธอซื้อทองคำทองคำขาวหรืออะไรก็แล้วแต่แร่สินแร่อะไรก็ได้เราซื้อได้ทั้งนั้น นะแต่ว่าเสนอเป็นทองคำก่อน นะครับ นะแล้วก็ทองคำไม่จำเป็นที่จะต้องราคาเป็นเท่าไหร่นะครับเราเพียงแค่ใช้อ้างอิงนั่นเองนะครับ ใช้สำหรับเซตกันในครั้งแรกนั่นเองนะครับ อ่า นี่คือ เงื่อนไขอันนั้นรายละเอียดยังไม่อยากลงนะแต่อยากจะอธิบายให้เข้าใจคอนเซ็ปต์จะได้เข้าใจได้ง่ายนะรายละเอียดนี้ไม่ลงเอาเป็นว่า มีประเทศเข้ามาเป็นชาติสมาชิกเมื่อประเทศต่างๆมาเป็นชาติสมาชิกเท่านั้นแหละ การพิมพ์เงินก็เกิดขึ้นคนละสิบสองล้านบาทนะฮะ เมื่อการพิมพ์เงินเกิดขึ้น ระบบเศรษฐกิจโลกก็ฟื้นเลยฮะนะฟื้นขึ้นมาเลยประเทศไทยก็กลายเป็น ชาติผู้นำ ในกลุ่มกัลยาณมิตร ที่กระตุ้นเศรษฐกิจโลกเดินหน้าเดินเครื่องกัน นะครับ เรื่องราว ความมั่งคั่งเจริญอลังการยิ่งใหญ่ก็ เดี๋ยวมันตามมาเองฮะแต่ว่าในตอนแรกเนี่ยมัน ประชาชนจะต้อง รีบมาสมัคร นะสมัครเป็นประชาชนไทยตัวจริง นะ นะจะมีที่นี่ประกาศรับสมัครสี่ภูมิพล ซึ่งเป็นกำลังแผ่นดินที่ต้องขับเคลื่อนประเทศสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งรัฐบาลเฉพาะกาลประเภทที่สอง เป็นเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด อันที่ ครบ อันที่สามเป็นทุกคนเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต นะอันที่สี่เป็นทหาร ของพระเจ้าตากสอง เป็นทหารไซเบอร์เพื่อที่จะ อบรมประชาชนแล้วก็ฝึกประชาชนฝึกวินัยประชาชนนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่นั้นจะคอยควบคุมให้ทำไปตามนโยบายของ รัฐบาลเฉพาะกาล ซึ่งรัฐบาลเฉพาะกาลนั้นก็ ทำไปตาม คอนเซ็ปต์ที่ผมได้ให้ไว้ใน Big Bang Politics ซึ่งมันจะมีการมีสูตรสองสูตร สูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่กับสูตรอภิทศปฏิวัติสี่บวกสิบ สูตรอภิ จตุปฏิวัติสี่บวกสี่นั้นคือการพาประเทศออกจากวงจรอุบาทซึ่งไม่มีหน่วยงานไหนพาออกได้ ไม่มีองค์กรไหนพาออกได้ไม่มีม็อบไม่มีพรรคไม่มีรัฐบาลไม่มีสถาบันไหนพาออกได้ แม้แต่สถาบันพระปกเกล้าก็ไม่สามารถพาออกได้ทั้งที่เป็นสถาบัน การปกครอง ก็พาออกไม่ได้ นะครับดังนั้น ถือว่าล้มเหลวแต่ผมมีวิธีทางออกได้นะเอาละเอางี้ให้เข้าใจอย่างนี้ ส่วนสูตรที่สองสูตรอภิทศไปว่าสิบสิบอันนี้นะคือสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะเพราะฉะนั้นมันจะมีสองสูตรสูตรออกกับสูตร เกิด นะออกแล้วออกแล้วมาเกิดใหม่นะเป็นแบบนี้สองสูตร เขาก็เชิญเข้าเรียนรู้สองสูตรนี้นะครับ เอาละอันนี้ผมอารัมภบทตอนแรกเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า มีงานใหญ่ ที่เราจะต้องทำไปตาม ไฟบังคับมันมีไฟบังคับอ่ะเหมือนเราจะขึ้นไปชิง เราถึงเราเป็นนักมวยแล้วมันต้องขึ้นชิงแชมป์อ่ะ นะ ขึ้นไปชิงแชมป์แล้วถึงไฟบังคับแล้วเพราะก็คือว่าเมื่อถึงรัชกาลที่สิบเมื่อไหร่แล้ว ประเทศไทยต้อง ขึ้นไปชิงแชมป์เพื่อเกิดใหม่อ่ะเกิดใหม่เป็นชาติระดับมหาอำนาจ เราก็หวังว่าเราจะได้แชมป์ก็เชิญชาวไทยทั้งหลาย มาร่วมอาเชียร์ ก็คือมาสมัครเลยเป็นกำลังแผ่นดินทั้งสี่อันนั่นแหละ แล้วก็ ทำไปตามสเต็ปขั้นตอนที่ให้ไว้ ก็จะได้ประเทศไทยใหม่และท่านก็จะได้ความมั่งคั่ง การมาสมัครก็เหมือนการมาไปสมัครงานนั่นเองคิดว่านี่คือการ สมัครงานเป็นการทำมาหากินแต่เป็นการทำมาหากิน การปกครองตนเอง จำไว้ ท่านทำท่านมาสมัครงาน มาหางานสมัครงานซึ่งมันได้ผลตอบแทนสูงมาก ก็เลยมาสมัครที่นี่กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะ มาสมัคร เมื่อสมัครแล้ว ก็จะได้ สิบสองล้านนั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องคิดว่านี้ นี้คือการ ทำมาหากิน โดยการ ร่วม กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะไปทำที่ตำบล เดี๋ยวก็จะทราบว่าตำบลต้องทำอะไรก็ไปดูรายละเอียดในนั้นอีกทีหนึ่ง นะหวังว่าคง เข้าใจงานที่ผมมาประกาศตรงนี้คือมาประกาศ ยุบระบอบ ในฐานะที่รัฐบาลตู่ไม่ยุบสภา ประชาชนแสนเอื่อมละอาก็ จึงมาประกาศยุบระบอบกับ พระเจ้าตากสองนะฮะ ซึ่งผมมาเสนอตัวเป็นพระเจ้าตากสอง นะครับ คือ ไม่ได้อยากมาเป็น นะไม่ได้ คลั่งไคล้ แต่ว่า ความที่ เป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามีองค์ความรู้ เพราะไปบังเอิญไปรู้หลักวิชาที่ถูก และมีวิสัยทัศน์ที่ใช่ ที่จะสร้างประเทศไทยวางประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งไหนในในยุค เอ ไอ นะครับ แล้วก็มี ความสามารถทางเทคนิคที่จะแปลงจินตนาการแปลงไอเดียแปลงทฤษฎี นะฮะไปสู่ความเป็นจริง นะให้ได้ใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดอันเนี้ย เป็นความสามารถ แล้วก็เป็นพุทธเป็นชาวพุทธดังนั้นก็จะต้องสร้าง รัฐพุทธขึ้นมาเป็นแห่งแรกของโลกนะเป็นรัฐพุทธแห่งแรกของโลกนะครับเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสี่แพลตฟอร์มนี่แหละมันคือสี่แพลตฟอร์มหลักที่คนไทย ที่เป็นคนไทยจริงๆอ่ะ นะแพลตฟอร์มที่สี่เนี่ยศาสนาพุทธนี่แหละ เราจะประกาศ จี ดี เอส ไม่ได้ประกาศ จี ดี พี นะครับประกาศ จี ดี เอส ท่านเข้ารายละเอียดแล้วท่านจะพบอะไรที่มันโอ้โห ท่านจะว้าวอย่างเดียวเลยมีแต่ว้าวว้าวว้าวโอ้โห นะ <laughs> ฮะก็เชิญเข้าเรียนรู้ไอ้ช่วงแรกที่ผมพูดเนี่ยมันเป็น concept ที่ต้องฟังบางทีมันก็ฟังเยอะๆ concept มันเยอะฟังแล้วมันเครียดเพราะมันเป็นการเปลี่ยนแบบอลังการยิ่งใหญ่ เป็นต้นแบบโลกอ่ะของโลกอนาคตยุค เอ ไอ อ่ะท่านจะเป็นยังไงมันก็ต้องอาการยิ่งใหญ่ดีครับ ท่านตามไม่ทันอยู่แล้วนะฮะ เพราะนั้นก็ต้องดูคลิปผมเพื่อให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย เมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยไปทำตาม step ขั้นตอนก็จะได้ตามเป้าหมายนั้น ที่ได้ออกแบบไว้ให้แล้ว ซึ่งเป็นการทำที่ง่ายสะดวก สบาย แถมสง่างามสวยอลังการ แบบที่เรียกว่าโอ้โหประเทศไทย ไม่ใช่ร่ำรวยวัฒนธรรมอย่างเดียว นะฮะ ยัง ร่ำรวยในการสร้าง การปกครองในรูปแบบใหม่ที่เป็นของมนุษยชาติที่จะ ปกครองกันตนเองละไม่มีตัวแทนอีกละเป็นตัวจริงที่ปกครองอย่างสง่างามและสวยงาม นะครับแล้วก็แบบพุทธ อย่างสันติ โอ้ ไม่ใช่โลกสวยที่นี่ไม่ได้โลกสวยนะฮะ จำไว้ผมมีความสามารถ มีเทคนิคมี ความถนัด หรือมี วิสัยทัศน์มีจินตนาการที่จะแปลงไอเดียแปลงทฤษฎีนะครับแปลงนโยบาย หลักของรัฐเนี่ยให้กลายเป็นความจริงเดินไปสู่ความจริง นะครับ ถ้าท่านเข้าใจเนี้ยมันก็จะ เห็นความเป็นจริงจะจะเกิดเป็นจริงต่อหน้าต่อตาท่านเพียงแต่ท่านเข้า เข้ามา take action เข้ามาทำตาม step ขั้นตอนที่ให้ไว้อะก็เกิด นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นคนทำนะฮะ ประชาชนนั่นเป็นคนทำ ผมนะทำได้แค่ มรรคเนี่ยมันมีแปดมรรคผมทำแค่สามมรรค มรรคแรกผมทำให้แจ้งแล้ว คือสูตรของมรรคเนี่ย จงทำมรรคหนึ่งให้แจ้งแล้วมรรคทั้งเจ็ดตามมารับใช้เอง ผมทำมรรคหนึ่งให้แจ้งแล้วนะครับนั่นคือวิสัยทัศน์มองเห็นทะลุปรุโปร่งหมดแล้ว แล้วผมก็ทำมรรค ที่สองคือ คิดชอบนั่นเอง ได้คิด เป็นระบบออกมาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่มองเห็นทะลุแล้วก็คิดระบบมันขึ้นออกมานะ ระบบระบอบมันก็จะตามมาเองนะครับเมื่อคิดระบบระบอบแล้วก็มาพูดเนี่ยพูดชอบเนี่ยกำลังพูดอยู่เนี่ย พูดแล้วทุกคน ต้องชอบเพราะว่าได้ ความมั่งคั่งอลังการยิ่งใหญ่ นะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องชอบ แล้วก็ชอบทำด้วยไอ้สิ่งที่ผมพูดนะ ผมทำหน้าที่สามมรรคนี้ ส่วนมรรค ที่สี่ทำชอบประชาชนต้องมาทำ นะด้วยความชอบหัวใจที่ชอบ ในทิศทางที่ผมได้วางไว้ให้ แล้วมรรค ที่ห้าก็คือความเพียรหลังจากที่ได้ทำสิ่งที่ชอบถูกใจแล้ว ก็เพียรทำสิครับให้มันเข้าเป้าหมาย แล้วก็มามรรคที่หกก็คือ คอยเช็ค นะมีสติมรรคที่หกนี่คือสติ คอยเช็คว่าไอ้ที่สิ่งที่เราเพียรทำอยู่เนี่ย มันตกมันย่อหย่อนลงไหมมันตกเกรดลงไหมอัพเกรดมันขึ้นถ้ามันตกก็อัพเกรดขึ้นให้มันเหนือให้มันสูงให้มันก้าวล้ำอยู่ก้าวหนึ่งก้าวหน้าอยู่ หนึ่งก้าวเสมออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น การรักษาการมีสติยกให้มัน อยู่ข้างหน้าหนึ่งก้าวเสมอนั้น ทั้งเพียรทั้งมีสติสองอันเนี้ยมันทำให้เกิดสมาธิ มีความเพียรแล้วมีสติเช็คไม่ให้มันตกไงให้มันก้าวหน้าอยู่ตลอดรักษาความก้าวหน้าอยู่ตลอดมันไม่ตกเมื่อมันไม่ตกก็กลายเป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิ มรรคแปด นั่นคือ มันรอจังหวะแล้วมันพร้อมแล้วเพียงแต่รอจังหวะเท่านั้นเองพอจังหวะของโลกมา ก็เกิดเลยแล้วบัดนี้จังหวะของโลกเขากำลังเปลี่ยน โลกกันอยู่นะเขากำลังเปลี่ยนโลก เขา disruption กันอยู่ แล้วโควิดก็มาจัดการ เรียบหมดเลยเพราะโลกเก่า พร้อมที่เกิดเห็นไหมฮะ โลกมันมาพอดีเลยจังหวะพอดีแล้วก็รอสิบพอดีแล้วผมก็มี แผน Big Bang Politics ไทยไว้ให้เรียบร้อย ดังนั้นได้จังหวะแล้ว นะและรัฐบาลตู่ไม่ประกาศ ยุบสภาดังนั้นก็ได้จังหวะที่จะประกาศยุบระบอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันที่สิบธันวารัฐบาลตู่ก็ต้องลงและรัฐบาลเฉพาะกาลก็เกิดขึ้น ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยผมขอเป็นมามืด ในโค้งสุดท้ายซึ่งมันจะมีสองอาทิตย์สองอาทิตย์ขอเป็นโค้งสุดท้าย นะฮะ กลางเดือนธันวาเนี่ยให้กลางเดือนพฤศจิกาเนี่ย ประชาชนควรจะ ตื่นตัวทั้งทั้งประเทศแล้วก็ส่งเสียงสี่สิบล้านเสียงมาได้แล้ว ภายในเดือนพฤศจิกา นะฮะแล้ววันที่สิบธันวารัฐบาลตู่ก็รู้แล้ว ต้องต้องต้องลงแล้วต้องเตรียมตัวลงแล้วนะฮะอะไรอย่างนั้น เพราะฉะนั้นขอโค้งสุดท้ายผมขอโค้งสุดท้ายเป็นม้ามืดมานะครับ ไอ้ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้จักสื่อก็ช่วยแนะนำให้รู้จัก แล้วก็แล้วก็เรียนรู้กันทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลแล้วไป take action ไปแสดงกันจัดเวที commitment ของหมู่บ้านหนึ่งอาทิตย์ ขึ้นไปพูดคุยกันแล้วก็เอาเสียงนั้นไปวัดให้พระนับเสียงพระถือศีลห้าไม่โกหกนับต่อหน้าต่อตาบันทึกวิดีโอเจ็ด มีหลักฐานใบแสดงเรียบร้อย ใบนั้นแหละครับ เป็นใบที่เรียกว่า เสียงโหวตของประชาชน สี่สิบล้านเสียง ต้องทะลุให้ได้สี่สิบล้านเสียงนะครับ แล้วเอาเสียงของท่านไปประกาศ เป็นกฎหมาย Supreme Law นั่นคือประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตย เจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ ประกาศใช้กฎหมายความมั่นคง ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ใช่ผิดปกตินะครับ แต่ถ้าไม่ประกาศนี่จะผิดปกติไอ้ที่ท่านอยู่กันเฉยๆเนี่ยท่านอยู่ในประเทศไทยที่ผิดเพี้ยน เป็นประเทศไทยที่ปลอมเป็นประเทศที่ผิดปกติ ไอ้ปกติคือท่านต้องประกาศ ประกาศมันจึงจะเกิด ถ้าท่านไม่ออกคำสั่ง มันไม่เกิดความชอบธรรมไม่มาเพราะท่านไม่ออกคำสั่งมันจะมันอะไรมันจะมาใครจะประเคนให้ไม่มีใครประเคนให้ ท่านต้องออกคำสั่งเองท่านเป็นเจ้าของ บ้านเจ้าของประเทศอ่ะต้องออกคำสั่ง จึงจะเกิดนะฮะเป็นแบบนี้ก็หวังว่าคงเข้าใจนะครับ เอาละผมจะยุติไว้เท่านี้ เพราะว่า บางท่านอาจจะตามไม่ทัน นะอาจจะเครียดตามไม่ทันแล้วก็ขอ คลิปนี้ยุติเท่านี้แล้วก็ดูคลิปอื่นเป็นตอนต่อไป ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับ